พอลมองลึกเข้าไปด้านในสุดของห้อง เห็นว่าประตูห้องน้ำก็เปิดอยู่ คือจะบอกว่าเจ้าของห้องอยู่ในห้องน้ำก็ไม่น่าใช่ อย่างที่บอกไปคือไฟในห้องมันมืดสนิท พอลไม่ได้เห็นอะไรชัดมาก แต่สุดท้ายเขาคิดแค่ว่าเป็นไงเป็นกัน ต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอลตัดสินใจแง้มประตูให้กว้างขึ้น แล้วก็แทรกตัวเดินเข้าไปในห้องอย่างช้าๆและระมัดระวัง จากหน้าประตูซึ่งมีมุมกำแพงบางส่วน พอค่อยๆเดินเข้าไป แล้วหันไปสำรวจที่บริเวณโซฟา เตียงนอน ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในห้องเลยแม้แต่คนเดียว พอเริ่มสับสนว่าเขากำลังเผชิญอยู่กับอะไร เขาหันไปเหลือบมองที่ทีวีที่ปลายเตียง ก่อนจะพบว่า มันเป็นจอสีฟ้า เหมือนไม่มีสัญญาณภาพใดๆ เหมือนสถานีโทรทัศน์ปิดอยู่อย่างนั้นเลย แต่ที่สำคัญคือ มันมีกระดาษโน้ตแปะไว้ที่หน้าจอโทรทัศน์ พอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แล้วหยิบกระดาษโน้ตใบนั้นขึ้นมาอ่าน มันเป็นลายมือเขียนด้วยปากกา เป็นข้อความระบุว่า ลองดูใต้เตียงสิ โอ้โห คือถ้าเป็นคุณผู้ฟังจะตัดสินใจยังไงครับ จะก้มลงไปดูใต้เตียงตามกระดาษโน้ตใบนั้นไหม แต่ผมบอกเลยว่าผมตัดสินใจเหมือนกับพอล พอลวางกระดาษโน้ตใบนั้นไว้บนหลังทีวี แล้วก็วิ่งออกจากห้องแบบสุดกำลัง หันหลังกลับมาปิดประตูดังปั้ง แล้วก็วิ่งกลับไปที่ห้องของตัวเอง แล้วก็ล็อกประตูให้แน่นหนาที่สุด เอาโซ่คล้องประตูไว้ให้สบายใจมากๆ จากนั้นเขาก็รีบคว้ามือถือขึ้นมา แชทบอกแฟนสาวทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น คือจะโทรไปวินาทีนั้นเลยก็ไม่กล้า ไม่รู้ว่าแฟนหลับหรือยัง ยังงอนยังโมโหเขาอยู่ไหม ก็เลยเหมือนแชทถามทางไปซะก่อน แล้วก็โชคดีที่ต่อมาแฟนสาวของเขาเนี่ยรีบต่อสายโทรกลับมาเลย เขาเนี่ยเปิดสปีกเกอร์แล้วก็พูดเล่าเรื่องอยู่อย่างนั้น ระหว่างที่คุยกันอยู่ดีๆ ก็มีเสียงดังตึ้ง สนั่นหวั่นไหวขึ้นมาอีก มาจากห้องข้างๆคือมีเสียงทุบผนังทักทายมาอีกแล้วครับ